楽しい夜をプレゼントです。
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันกับเกม Princess Connect Re:Dive นะครับ ในตู้ของพายกาชารีรัน ตัว Limited Tsumugi Halloween นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะกดหากันนะ เพราะว่าผมไม่ได้กดตอนที่มันมาครั้งแรกนะครับ มาดูกันเรื่องของสกิลกันก่อนนะครับ Union Burst นะครับ จะเป็นการโจมตีใส่ศัตรูที่มีพลังโจมตีกายภาพมากที่สุดหนึ่งตัวนะครับ เป็น damage ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมอบสถานะเป็น debuff ลดการโจมตีแล้วก็ลดการเคลื่อนที่นะครับ เป็นแบบใหญ่พิเศษนะครับ ลงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสกิลที่หนึ่งนะครับ จะทำการ buff barrier กายภาพนะครับ แล้วก็จะเพิ่มพลังป้องกันกายภาพขนาดใหญ่นะครับ ให้กับตัวเองนะครับ ซึ่งถ้ารวมกับไอเทม unique ที่เสริมเข้ามาในอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพของ barrier แล้วก็ buff ป้องกันด้วยนะครับ แล้วก็จะเพิ่มของการฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองอย่างต่อเนื่อง หก ครั้งนะครับ จากนั้นก็จะเป็นสกิลที่สองนะครับ จะทำการล่อเป้าศัตรูนะครับ ทุกตัว แล้วก็จะทำการฟื้นฟู เอช พี ขนาดกลางนะครับ แล้วก็จะทำการมอบสถานะหวาดกลัวให้กับศัตรูที่มีพลังโจมตีกายภาพมากที่สุดนะครับ จากนั้นก็จะเป็น X Skill นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มพลังป้องกันกายภาพนะครับ โอเค ก็ครบไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเลือกอันนี้ก่อน ลืมเลย โอเค ได้ละ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็กดกันเลยครับ มา ไปตั๋วก่อน เผื่อมันปลุกออกก็ได้นะ เออไปแล้ว ไม่ค่อยหวังอะไรมากเลยไอ้พวกตัวเนี้ย โอเค สุ่มรางวัล อืม โอเค ต่อไป โอเค ก็ไม่ใช่ อืม รางวัลล่ะ โอเค ก็ยังเป็นรางวัลที่หก อืม กดต่อไป เออ โอ้ โอเค โห เอาอีก สองใบเลย เออ รางวัลที่หกอีกแล้ว อือหือ โอเค กดสิบโลต่อเลย เออ โอเค เกลือเรียบร้อยแล้ว
仲間が増えますよ。
อืม โอ้โห ทองเยอะเว้ย <chuckles> แต่ก็นะ สามดาวไม่ออก ก็ไม่นี่ ไม่ได้นี่อยู่ดี โอ้โห ไม่มีรางวัลสูงๆเลย โอ้โห หกหกกับห้าห้าเต็มไปหมดเลย อือหือ โอเค ต่อไป เออ อื้อหือ แต่เราก็พร้อมที่จะไอ้นี่อยู่แล้วล่ะ สองร้อยโลแล้วล่ะ โอเค มา โอ้โห ทองก็เยอะอยู่ฮะ โอเค อยากเก็บไอ้พวกไอ้ตัวหินม่วงอยู่นี่อยู่แล้วล่ะ แบบไว้อัพห้าดาวในทีเดียว รางวัลที่สี่ โอ้โห มีเพิ่มรางวัลที่สี่ขึ้นมานิดนึง โอเค ต่อไป สามสิบ เออ ไม่มีโหลด ไม่มีอะไรเลย ใบก็ไม่ลงด้วย โอ้โห คุณคารินนี่ โอ้โห คราวนี้ โอ้โห คุณคารินใจร้ายมาก โอ้โห ทองใบเดียว เฮ้ย โอ้ย อืม โอ้โห เออ สี่มาสองใบ โอเค มา ที่สี่สิบโล เอ้ย ไม่โหลดเหมือนเดิม อืม
素敵な仲間が増えますよ。
ไหน อาจจะมีลุงหลุดมาก็ได้ ไม่มีฮะ โอ้โห ทองสี่ใบ โอเค สคริปต์ เอ๊ะ อืม อืม ไม่มีรางวัลตั้งแต่สามขึ้นไปเลยฮะ โอ้โห รอบนี้มีแต่ห้ากับหก โอ้ย เออ
Nope.
โอ้โห นอกจากจะไม่มีสามดาวแล้วรางวัลก็ได้แต่รางวัลที่ห้ากับหก สี่มานิดนึง โอ้โห ทองสองใบ อืม โอ้ย อืม ห้าสิบแล้ว โอ้โห อืม เออ มีสี่ใบอะ มาอันหนึ่ง โอเค หกสิบโลแล้ว อือ โอ้โห นี่หกสิบโลยังไม่เห็นสามดาวมาให้ปลื้มใจหน่อยเลยเหรอ โอ้โห อืม รางวัลสูงๆก็มีด้วย เฮ้ย มาแล้ว โอ้ รางวัลที่สามมาแล้ว <chuckles> โอ้โห อืม โอเค ต่อเลย เจ็ดสิบ เออ โอ้โห สามดาวเงียบกิ๊บ โอ้โห ทองใบเดียวด้วย โอ้โห อื้อหือ สุ่มต่อ อุ๊ย อะไรอะ สามใช่ไหม โอเค สาม อืม โอเค สี่ก็เยอะอยู่ โอเค แปดสิบโล เออ โอ้โห เงียบ โอ้โห แปดสิบ สามดาวไม่มีเลยสักใบ โอ้โห อืม จัดไปเลย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห หก หก เก้าใบห้า อันหนึ่ง โอ้โห อื้อหือ ไม่กล้ากดต่อเลย โอ้โห อื้อหือ กดก็ได้ อ้าว เฮ้ย โหลดเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ใช่เปล่า อาจจะเป็นหลุดเลทแต่ได้ตัวใหม่อะไรแบบนั้นน่ะ
素敵な仲間が増えますよ。
โอเค ลุ้น โอเค ไปที่สี่ ใช่เปล่า ไม่ใช่ โอ้ อินุริ เวอร์ชันแรกเลย อ่า
ドラゴン族の力、
ตัวใหม่แต่หลุดเลทนะครับ
思い知りやがれです。
โอ้ โอเค skip ไปเลย อืม เก้าสิบโล ได้ตัวใหม่ สามดาวมา โอเค แต่ Tsumugi ฮาโลวีนยังไม่ออกเลย เออ หนึ่งร้อยแล้วนะ เออ
素敵。
โอ้ย อืม ทองสี่ใบ โอเค ข้าม อืม เฮ้ย รางวัลอะไร สาม สี่ สี่ โอ้ สี่เยอะแฮะ โอเค ร้อยสิบ เอ๊ะ เงียบ โอ้โห ต้อง สองร้อยแน่เลย เออ สคริปต์ไปเลย โอเค สุ่ม โอ้ย อื้อหือ เค็มปิดๆหน่อยๆ <laughs> เออ
Nope.
เออ ทองสองใบเหรอ อืม ไม่ มันเกินครึ่งมาแล้วนะ โหดร้ายไปไหม โอ้ย แค่จากหาตัวแทงดีๆมาใช้เอง <laughs> โอเค มา โอ้โห อ่า มีสามดาวแต่น่าจะซ้ำ
おめでとうございます。
ของเก่า โอเค ชุบ อ่า ชิซุรุ โอเค ข้าม เออ สี่รางวัลที่สี่สองใบโอ้ อืม ต่อไปอือ วิโหลดโอเค อุ้ยเยอะแล้ว เริ่มไม่คุ้มแล้วต้องออกได้แล้ว โอ้โหใบแรกเลย เฮ้ยใช่ไหมเออโอเค โอ้ยออกแล้ว โอ้โห
私がハロウィンを飾り付けてあげますよ。
โอ้โห ลำบากลำบนไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบโลออกมาจนได้โอเค โอ้ อย่างน้อยก็ ไม่ต้องไปไกลเกินกว่านี้แล้วพอครับ ได้คือพอโอเค เอ เรียบร้อยแล้วได้แล้วโอเค ก็จบไปแล้วนะครับกับเกม Princess Connect นะครับถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆผมได้นะครับ สวัสดีครับ